สัก สี่ห้า ปีที่แล้ว เพราะว่าไข้หวัดใหญ่มันเคยทำให้คนตายเป็นล้านคนมานะครับ ก็เดี๋ยวไปที่สไลด์ต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของไข้หวัดใหญ่สเปนเนี่ยในปี
ค่ะ
คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับ มีคนเสียชีวิตไป ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านคนเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเขาเปรียบเทียบกันว่าเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่ทำให้คนตายมากเนี่ยก็ยังมีคนตายแค่ สิบห้าถึงสิบแปด ล้านคน
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่า ภัย
โรค
ภัยคุกคามจากเรื่องโรคต่างๆเนี่ยมันน่ากลัว
กว่าสงคราม
กว่าสงครามซะอีกนะครับ แล้วก็อันนี้เขาเชื่อกันว่าเชื้อครั้งแรกเนี่ยเจอในพวกคนที่เป็นกุลีจีนครับ ที่เขาอพยพไปตามที่ต่างๆ
อืม
ทั้งในอเมริกาและในยุโรป
ค่ะไข้หวัดใหญ่สเปน
ซึ่งก็เกิดจากการที่มันมีเรือ มีเรือ
สำเภาจีนต่างๆค่ะ
เรือกลไฟครับคือในยุคนั้นจะเริ่มมีเรือกลไฟและเรือสำเภาเริ่มจะลดบทบาทไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเรือกลไฟเนี่ยแรงงานจีนเขาก็อพยพไปตามที่ต่างๆทั่วโลกอย่างรวดืเร็ว
อ ม
และเหตุผลที่เขาเรียกว่าไข้หวัดใหญ่สเปนเพราะรายงานครั้งแรกที่ว่ามีการระบาดครั้งใหญ่คือเกิดขึ้นที่สเปน เหตุผลที่เขาไม่ได้รายงานที่อื่น เพราะว่า ช่วงนั้นประเทศอื่นเนี่ยมันมีสงครามอยู่ เพราะฉะนั้นการเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเนี่ยเขาจะไม่มีการรายงานเป็นการปิดข่าวพูดง่ายๆปัจจุบันนี้
ค่ะ
ก็ยังมีการปิดข่าวกันอยู่นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อ่า คนเนี่ยต้องตระหนักว่าภัยคุกคามเรื่องของการติดเชื้อเนี่ยเป็นเรื่องมีความสำคัญและเป็นเรื่องที่อำนาจรัฐต่างๆเนี่ยต้อง
น่ากลัว เฝ้าระวัง
จัดการดูแลและแก้ไข แล้วก็จริงๆถ้ามาดูในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยก็มีหลายครั้งที่เรื่องของโรคติดต่อเนี่ยมีบทบาทนะครับ อย่างที่ตำนานเรื่องท้าวอู่ทองนะครับ ที่ท่านอพยพลงมาสร้างกรุงอยุธยาเนี่ยตำนานก็บอกว่าท่านหนีโรคหาโรคหาก็คืออหิวาตกโรค
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูตำนานของเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยก็จะบอกว่ามีหาลงก็คือมีอหิวาตกโรคเนี่ยเกิดระบาดขึ้นหลายครั้ง
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง นักประวัติศาสตร์บางท่านก็ บอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอที่ว่า มันเกิดจากโรคระบาดที่ทำให้เมืองมันร้างหลายไปหลายครั้ง ซึ่งถ้ามาดูจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นไปได้แน่นอน
จริงๆเป็นไปได้เป็นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเรามาดูสมัยใหม่เนี่ย ที่คนมาสนใจเรื่องโรคระบาดกันมากขึ้นก็คือเรื่องครั้งแรกเนี่ยคือโรคซาร์สครับโรคซาร์สเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยมันมีระบาดมาจากในจีน แล้วทีนี้ก็ระบาดเข้าไปที่ฮ่องกงนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปที่สไลด์ต่อไปเลยนะครับ โรคซาร์สเนี่ยมันมันระบาดทางเดินทางการ เขาเรียกว่าทางระบบระบายอากาศได้ครับ และตอนแรกคนก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากเชื้ออะไรเลยนะครับ แล้วก็ทำให้มีบุคลากรทางการแพทย์บางส่วนเนี่ยเสียชีวิต ก็เลยทำให้ประชาคมโลกเนี่ยเกิดการตระหนักใหม่ว่าภัยเรื่องโรคระบาดเนี่ยจากเดิมเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องของต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือก่อนหน้านั้น ปัจจุบันนี้ไม่น่ามีโรคระบาดขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง มันมีเป็นไปได้ครับ
อื ม
นะครับ แล้ว มันมีระบาดไปทั้งแคนาดาเวียดนามฟิลิปปินส์เพราะว่าคนขึ้นเครื่องบินแล้วอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
อ่า อย่างของไข้หวัดใหญ่สเปนเนี่ยมันระบาดไปได้กว้างไกลเพราะว่ามันมีเรือกลไฟใช่ไหมครับอันนี้ก็เกิดจากเครื่องบินและคราวนี้แล้วก็มาไข้หวัดนกเนี่ยก็
สัตว์ปีก
เป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งที่ว่ามีสัตว์ปีกในนกอพยพเนี่ยที่มันมีเชื้อโรคนี้อยู่แล้วมันก็มีการระบาดไปที่สัตว์ปีกนะครับเนื่องจากว่าที่มันเกิดระบาดในไก่ได้เยอะเนี่ยเพราะว่าเรามีการเลี้ยงไก่กันแบบเป็นอุตสาหกรรมนะครับที่มีไก่อยู่กันเยอะๆไปหมดหรือเป็ดไล่ทุ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้โอกาสการติดเชื้อเนี่ยพอมันติดปุ๊บใช่ไหมครับมันอยู่เรื่องอยู่กันใกล้ๆเนี่ยมันก็เกิดการกระจายกันได้อย่าง
ค่ะ ในไก่ในอะไรอย่างนี้ ระบบปิด กระจายเร็ว
รวดเร็วนะครับ
อืมก็เรื่อง
เพราะฉะนั้นมันก็แล้วก็ที่เขาน่ากลัวว่า ไข้หวัดนกเนี่ยเป็นภัยเพราะว่าส่วนมากคนที่ติดไข้หวัดนกเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีโอกาสรอดชีวิตเท่าไหร่แต่ว่าข้อดีของไข้หวัดนกก็คือว่าไข้หวัดนกเนี่ย มันโอกาสที่จะติดจากสัตว์ปีกมายังคนเนี่ยมันยากครับแล้วโอกาสที่จะติดจากคนไปสู่คนเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เมื่อเลยเป็นยังเป็นโชคดีของมวลมนุษย์อยู่แต่คนก็สงสัยว่าถ้าเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่เป็นไข้หวัดนกเนี่ยมันไปสมพันธ์กับเชื้อไข้หวัดใหญ่ชนิดอื่นเนี่ย
อืม ตัวอื่นๆที่กลายพันธุ์หรือต่อยอด
ที่กลายพันธุ์แล้วเนี่ย
จะน่ากลัวกว่านี้หรือไม่นะคะ
น่ากลัวกว่านี้ นะครับ
นี่นะคะซึ่งทางองค์การสหประชาชาติเองนะคะก็บอกว่าการเปิดเผยผู้ที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าในทุกสามสัปดาห์และต้องใช้เงินอย่างมหาศาลในการที่จะยับยั้งเรื่องนี้โดยเฉพาะการผลิตวัคซีนหรือการจะผลิตยารักษาทางคุณหมอคิดว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่คะ
ครับถ้า ในมุมของผมนะผมคิดว่าปัจจุบันนี้วิทยาการทางการแพทย์เนี่ยมันค่อนข้างเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีความพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของวัคซีนของโรคอีโบลาอยู่แล้วก็ยารักษาซึ่งยาตัวแรกถ้าท่านผู้ชมที่เคยติดตามข่าวจะเคยได้ยินยาชื่อ
ค่ะ
ซี แมป ยาตัวนี้เนี่ยครับเป็น
ค่ะ
เหมือนกับภูมิคุ้มกันเนี่ยคือต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมทราบก่อนนิดนึงนะครับว่าสมมุติคนเราเนี่ยติดเชื้อเข้าไปเนี่ยครับร่างกายนี้จะสร้างโปรตีนที่เป็นภูมิคุ้มกันเนี่ยเข้ามาจัดการกับเชื้อโรค
อืม
นะครับซึ่ง ในกรณีนี้เนี่ยมนุษย์ก็พยายามจะจำลองโปรตีนตัวนี้ขึ้นมาซึ่งวิธีการจำลองก็มีหลายอย่างก็คือหนึ่งก็คือไปฉีดวัคซีนเชื้อตัวนี้เข้าไปในคนหรือสัตว์ทดลองนะครับแล้วก็ให้เขาให้คนหรือสัตว์ทดลองเนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแต่ว่าวิธีนี้มันไม่ค่อยจะถูกจริยธรรมเท่าไหร่ก็เป็นวิธีที่จะทำในอดีตปัจจุบันก็เลยมีความพยายามสังเคราะห์ขึ้นมาหลายๆแบบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเหมือนกับว่าเอาคนปกติดีไปติดเชื้ออีโบลาแล้วก็ไปหายามารักษาอย่างนี้เหรอคะ
ซึ่ง เมื่อก่อนครับในการทดลองในโรคอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่า
เสี่ยงนะคะแล้วอย่างนี้
ก็ค่อนข้างเสี่ยงปัจจุบันนี้วิธีนี้ก็ยังยังไม่ยังไม่ค่อยได้รับการยอมรับแล้วผมเชื่อว่าของโรคอีโบลาเขาก็คงไม่ได้
ถ้าไม่มี ผิดหลัก ไม่มีใครกล้าละค่ะ
ไม่ได้ทำยกเว้นว่าจะทำในสัตว์ทดลองซึ่งยังโอเคยังพอทำได้อยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็เอาไปฉีดใส่คนอื่นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะวิจัยยาเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับเพราะว่าก่อนอื่นเราก็ต้องไปทดลองว่าอ่ะโปรตีนหรือว่ายาตัวนี้หรือวัคซีนตัวนี้เนี่ยมันฉีดในสัตว์ทดลองแล้วเป็นยังไงอย่างก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่ามันได้ผลดีในการทดลองในลิง
ค่ะ
นะครับทั้งวัคซีนแล้วก็ทั้งยาแต่ว่าสมมุติว่าเรามีข้อมูลแล้วว่ายาตัวนี้สารตัวนี้หรือวัคซีนตัวนี้เนี่ย
อืม
จะ อาจจะสามารถมารักษาโรคได้เนี่ยแต่เรามีข้อมูลในสัตว์เนี่ยเวลาจะอัปเกรดมาใช้ในคนเนี่ยมันต้องมีผ่านการทดลองถึงสามขั้นก่อนนะครับซึ่งขั้นแรกเนี่ยก็คือต้องเริ่มจากการฉีดยาเหล่านี้เข้าไปในบุคคลปกติที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยแข็งแรงดีเนี่ยแล้วมาดูว่ายาเหล่านี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเขาหรือไม่ก็คือต้องมีการเจาะเลือดการตรวจร่างกายตลอดซึ่งมันก็อันนี้มันก็ต้องใช้เวลาเพราะบางทีมันไม่ได้ส่งผลเสียทันทีก็ต้องติดตามไปยาวนานระดับหนึ่งเมื่อติดตามเสร็จแล้วก็อาจจะทดลองใช้ในกลุ่มคนที่เจ็บป่วยเนี่ยกลุ่มเล็กๆนะครับเมื่อทดลองในกลุ่มเล็กๆแล้วเห็นว่าได้ผลดีถึงจะเอาไปใช้ในกลุ่ม
อืม อืมตรวจ ค่ะ วันสองวันใช่ค่ะ อืม
ที่ใหญ่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันต้องจากจากการที่จะเริ่มจากวิจัยเนี่ยจากสารเคมีตัวหนึ่งหรือโปรตีนตัวหนึ่งเนี่ยมาเป็นยาเนี่ยมันก็ต้องใช้งบมากแล้วและการทดลองในทั้งในสัตว์และในมนุษย์เนี่ยก็ต้องใช้งบมากอีกเพราะฉะนั้นการสร้างยาขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้งบประมาณมหาศาลและ
และก็ระยะเวลาด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งก็ไม่ทันสำหรับการระบาดทุกๆสามสัปดาห์ที่บอกว่ายอดขึ้นพุ่งขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับเขาก็มีการบอกว่าเขาจะพยายามรัดการ ทดลองนะครับว่าทำให้การทดลองต่างๆมันสามารถดำเนินการได้เร็วขึ้นแต่ว่าจะทดลองยังไงมันคนเราก็คงต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยครับไม่ใช่ว่า ได้ยามาปุ๊บแล้วเอาไปใช้ทันทีแล้วเกิดสมมุติว่าใช้ขึ้นไปปุ๊บแล้ว
มีเอฟเฟกต์
มันมีผลเสียตามขึ้นมาเนี่ยมันรับผิดชอบไม่ไหวนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้การวิจัยยาเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อย ก้าวหน้าเท่าไหร่ก็คือเนื่องจากว่าโรคเหล่านี้มันระบาดในประเทศที่ไม่ค่อยจะร่ำรวยนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเฉพาะคือในแอฟริกาเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราเป็นคิดว่าเป็นบริษัทยานะครับสมมติผมทำวิจัยยาตัวนี้ซึ่งลงทุนไปเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้วผมผลิตขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเนี่ยจำนวนคนใช้เนี่ยถ้าในในระดับโลกเนี่ยมันมันน้อยครับเพราะโอเคเนี่ยสมมุติว่ามีคนป่วยเนี่ยห้าพัน
ห้าพัน
หรือต่อให้เป็นหมื่นคนเลยนะครับ
ค่ะ
มันก็เทียบไม่ได้กับคนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันหรือโรคปวดนู่นปวดนี่ซึ่งมีเป็นล้าน
พาราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
นะครับซึ่งมีคนป่วยโรคเหล่านี้เป็นล้านเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าผลิตไปเนี่ยมันขายคนเป็นล้านกับคนห้าหมื่นหกหมื่นคนเนี่ยถามว่าการผลิตอันไหนเนี่ยมันจะสามารถผลิตทำให้ได้กำไรมากกว่ากันก็ต้องการผลิตที่ให้ได้เป็นล้านคนถูกไหมครับนี่ในมุมของบริษัทยาเขาแล้วก็ซ้ำร้ายกว่านั้นสมมติผลิตเสร็จเขาก็ยังอาจจะโดนรัฐบาลทั้งประเทศร่ำรวยเนี่ยที่ต้องการจะสร้างบารมีมาบอกว่าเนี่ย
กลุ่มห้าพัน มันไม่คุ้มทุน ค่ะ
คุณขายให้ผมในราคาถูกหน่อยได้ไหมผมจะได้เอาไปจ่าย
หรือขอฟรีได้ไหมนะคะเป็นมนุษยธรรม
หรือขอฟรีเลยอย่างเงี้ยเห็นแก่มนุษยธรรมนะ
ค่ะ
ถ้าโดนอย่างนี้เข้าบ่อยๆบริษัทยาเขาบอกผมก็วิธีปัดปัดง่ายๆผมก็บอกว่าผมไม่ได้วิจัยเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการวิจัยในเรื่องนี้เท่าที่ควร
อืมนะคะอย่างที่องค์การสหประชาชาติค่ะได้บอกมาว่านะคะอีโบลานั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงนะคะของระดับประเทศเนี่ยเป็นภัยแบบไหนด้านไหนคะในเรื่องไหนบ้าง
ก็คือว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าอีโบลาเนี่ยคือเนื่องจากว่าอัตราการตายเนี่ยมันสูงนะครับมันทำให้ หนึ่งเนี่ยประชากรที่ที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากที่วัยทำมาหากินเนี่ยพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
แล้วก็สองเนี่ยก็คือเมื่อ เขา มีการระบาดมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ถึงจะไปรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย ก็ ไม่ได้ว่าจะรอดชีวิตกันหมดกับกลายยังเสียชีวิตกันครึ่งต่อครึ่ง คนก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะการรักษาในโรงพยาบาลมันจะได้ผลเหรอแล้วมันเมื่อเมื่อมันมีความสูญเสียต่อระบบการรักษาในโรงพยาบาลมันก็เกิดความสูญเสียความเชื่อถือต่อระบบรัฐด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ประชากรเนี่ยคือที่เขาไม่ค่อยเชื่อถือในระบบรัฐมาอยู่แล้วนะครับก็ยิ่ง
อืม
เกิดความไม่เชื่อถือมากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะความเชื่อมั่นต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นเราเนี่ยพอเรารู้แล้วนะคะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาเราเองก็รัฐบาลเราเองเนี่ยก็จะไม่ให้เราไปง่ายๆเหมือนกันนะคะถ้าไม่จำเป็น
ใช่ครับ
หรือ ทางด้านประเทศข้างเคียงเขาก็ปิดพรมแดนเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของข่าวสารที่เราเองเสพข่าวแล้วก็กลัวนะคะว่าเอ๊ะเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยลำเดียวคนที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาหรือว่าเราตอนนี้เนี่ยเริ่มจะค่อนข้างกลัวคนดำแล้วไม่อยากไปอยู่ใกล้หรือไม่อยากไปสัมผัสเขาเพราะว่ากลัวเขาจะเป็นผู้ที่เป็นหนึ่งในการแพร่เชื้อ
ครับก็ผมจะขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าคือเรากังวลได้นะครับแต่ว่าเราก็ควรจะกังวลในสิ่งที่ควรกังวลและไม่กังวลในสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นอย่างเช่น
ใช่ไหมคะ คือไม่พานิค
อย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างอีโบลาอย่างที่ทางในวิดีโอเมื่อตอนต้นรายการบอกนั่นแหละครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ติดทางลมหายใจนะครับอันนี้ก็น่ากลัวน้อยกว่าไข้หวัดใหญ่ละใช่ไหมครับจะติดเนี่ยก็คือต่อเมื่อเนี่ยคุณไปสัมผัสเลือดเขานะครับหรือว่าอวัยวะเขาแบบสดๆนะครับหรือว่าปัสสาวะอุจจาระน้ำมูกเขาโดยตรงโดยที่มีแผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การควบคุมเนี่ยมันทำได้ง่ายแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยแอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่กว้างใหญ่นะครับถ้าเราเห็นสมมติเราเห็นเพื่อนเราชาวผิวดำเข้ามาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คือเราไม่ได้เสี่ยง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้แปลว่าเขามาจากภูมิภาคทางแอฟริกาตะวันตก
ไม่ได้มาจากคองโกซูดาน
ทุกคน
<laughs> กินีต่างๆค่ะ
ทุกคนนะครับไม่ได้มาจากไม่ได้แปลว่าเขามาจากกินีนะครับหรือมา
ค่ะเขาอาจจะมาจากอเมริกาก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาจากประเทศอื่นก็ได้อย่างเช่นมาจากแอฟริกาใต้หรือประเทศอื่นเนี่ยซึ่งมีตั้งเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็โอเคเราคิดว่ามันเป็นไปได้
ค่ะ ไอวอรี่โคสอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าถ้าสมมติอ่ะเราเขามีอาการที่มันเจ็บป่วยเข้าได้เงี้ยเราก็ควรที่จะแจ้งต่อทางราชการแล้วก็แนะนำให้เขาเข้าไปรับการรักษาอย่างรวดที่ถูกต้องอย่างรวดเร็วไม่สัมผัสกับ
อืม ที่ถูกต้อง
เลือด
สารคัดหลั่งต่างๆค่ะ
หรือสารคัดหลั่งนะครับอย่างคือปัสสาวะอุจจาระนะครับแล้วก็การรักษาอนามัยพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะกับโรคไหนก็ตามนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นการเขาบอกง่ายๆเริ่มจากกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับแล้วก็ของที่สกปรกเนี่ยเราก็ควรจะใส่ถุงมือที่เข้าไป
นะคะ ค่ะ ก่อนจะสัมผัส
ก่อนที่จะสัมผัสต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วนี่วิธีพื้นฐานเหล่านี้มันช่วยป้องกันโรคระบาดเหล่านี้ได้เยอะเลยนะครับหรือถ้าเป็นโรคระบาดทางอากาศอย่างเช่นพวก
ค่ะ
ที่อย่างเช่นมี ไข้หวัดใหญ่นะครับหรือซาร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้
ก็ ใช้แมส อ่าหน้ากากค่ะ
หน้ากากป้องกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เมื่อมี
นะคะ
เมื่อมีข้อมูลแล้วรัฐรัฐฐานมีหน้าที่จะต้องหนึ่ง ให้ข้อมูลกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมานะครับและชัดเจนว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับยัง
อืม อืมให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชน
นะครับแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยต้อง เราต้องพยายามจัดการทรัพยากรถ้าคิดว่ามันไม่เพียงพอเราต้องรีบขอความช่วยเหลือแต่ต้นอย่างกรณีของคนประเทศอย่างเซียร่าลีโอหรือกินีที่หรือไลบีเรียเนี่ยที่เขามีปัญหาเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับแล้วก็ซึ่งอันนี้ก็คงโทษเขาลำบากเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เพิ่งผ่านจากสภาพสงครามกลางเมืองเข้ามานะครับ
ค่ะ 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 ในเรื่องของความเสี่ยงที่จะระบาดมายังประเทศไทยทางคุณหมอคิดว่ามีความเสี่ยงมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์อย่างไรคะ
คือผมคิดว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคือจริงๆถามว่ามีได้ไหมมีเพราะว่าปัจจุบันนี้มันเป็นโลกไร้พรมแดนนะครับคือ
ค่ะ
คนเขาก็บินข้ามกันไปกันมานะครับมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ควรเราควรจะต้องระวังคือเราต้องมีสุข ภาวะและการป้องกันตัวเองเนี่ยโดยตลอดไม่ว่ามันจะมีโรคระบาดหรือไม่มีโรคระบาดเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าโรคระบาดมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับนี่เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝากเอาไว้กับทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ นะคะก็เรื่องของโรคการติดต่อจากเชื้อไวรัสอีโบลาเองนี่นะคะก็คงจะเป็นเรื่องที่จะว่าไกลตัวก็ไม่ใช่จะว่าใกล้ตัวก็ไม่เชิงนะคะยังไงก็มีการรักษาดูแลสุขอนามัยนะคะเป็นการป้องกันขั้นพื้นฐานไว้ก่อนจะดีกว่านะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะนายแพทย์สลักคำโตจิราการคุณนะคะที่ได้มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อไวรัสอีโบลานะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการมองโลกกว้างได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะกับดิฉันเอมม่าสุไลมานและก็นายแพทย์สลักคำค่ะและวันนี้นะคะเราสองคนและพร้อมกับทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบพระคุณสำหรับทุก เอส เอ็ม เอส และก็การติดตามค่ะสวัสดีค่ะ